สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast การเลือกตั้งปี 2566 จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับตัวแปรมากมาย เป็นกระบวนการถ่วงเวลา ทุลักทุเล ซับซ้อนเงื่อน อย่างไม่น่าเชื่อ อาจเป็นเพราะความที่ลุงบางคนอยากอยู่ในอำนาจให้ยาวนานที่สุด ชัดเจนจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 22 พฤศจิกายน เรื่องการอยู่ครบเทอมของรัฐบาลในเดือนมีนาคม 2566 ไม่มีการยุบสภาในเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอน เมื่อนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพูดขึ้นว่าก็ไม่มีใครอยากเสียตังค์เร็วหรอก คำตอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั้นๆแต่ได้ใจความก็คืองั้นก็อยู่กันไปยันมีนาคมปีหน้า ระหว่างนี้นายกประยุทธ์เริ่มออกเดินสายปล่อยข่าวดีงดให้สัมภาษณ์การเมืองโปรยยิ้มไปทั่วเมืองจากบางกะปิสู่เพชรบูรณ์คิกออฟมาตรการช่วยเหลือยกระดับรายได้ชาวนา นี่อาจเป็นการเดินเกมเพื่อสะสมแต้มนิยมจากปีกอนุรักษ์นิยมนอกจากสัญญาณจากทำเนียบรัฐบาลที่ปักธงอยู่ยาวแล้วการเลือกตั้งจะช้าหรือเร็วยังแขวนไว้กับกฎหมายลูก2ฉบับที่วัดดวงกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอีกด้วยประเด็นแรก 9 ตุลาการจะต้องตัดสินใจคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่จุดๆซึ่งเกี่ยวกับการทำ primary vote และการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อพรรคการเมืองที่พิจารณาในวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาประเด็นที่ 2 คือร่างพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่จุดๆแก้ไขสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบพึงมีหาร 500 มาสู่สูตรสัมพันธ์ทางตรงกับจำนวนสสบัญชีรายชื่อ 100 คนศาลนัดพิจารณาในวันที่ 30 พฤศจิกายน ผลของคำวินิจฉัยประเด็นแรกเป็นข่าวดีตามคาดหมายคือศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ชี้ว่ากฎหมายพรรคการเมืองไม่ขัดรัฐธรรมนูญแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญดูเหมือนเข้าใจธรรมชาติของพรรคการเมืองตามความเป็นจริงแนวคำตัดสินจึงผ่อนคลายไม่ยึดหลัก primary vote อย่างเคร่งครัดผลของการตัดสินทำให้พรรคการเมืองทำงานได้ง่ายขึ้นไม่ต้องตบตาแซงทำ primary vote แบบปลอมๆนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.ประธานยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทยวิเคราะห์ว่า มติของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรป.พรรคการเมืองไม่ขัดรัฐธรรมนูญเป็นการผ่อนคลายให้กับพรรคการเมืองในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง 1. ค่าสมาชิกพรรคจาก200เหลือ20 บาทต่อปีจากตลอดชีพ 2,000 บาทเหลือ200 บาท 2. ตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดแค่จังหวัดละ1คนโดยมีสมาชิกจังหวัดละ100คนก็พอ 3. การทำเลือกตั้งขั้นต้นหรือ primary vote จังหวัดหนึ่งมีกี่เขตทำที่เขตใดเขตหนึ่งก็พอ โดยมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่า 50 คน 4. ผลการทำ primary เมื่อส่งกรรมการบริหารพรรคจะตัดสินใจอย่างไร เหมือนหรือไม่เหมือน primary ก็ได้ ถือเป็นที่สุด อดีตกกต.เชื่อว่ามติศาลรัฐธรรมนูญเข้าทางลุงเป็นอย่างยิ่ง เพราะพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคที่มีข่าวว่าลุงจะย้ายไปปักหลักเพิ่งจัดตั้งเมื่อ 31 มีนาคม 2564 มีสมาชิก 11,553 คน สาขาพรรค 4 สาขาตัวแทนพรรคประจำจังหวัด 9 คน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญพรรคของลุงจะต้องมีตัวแทนพรรคระดับจังหวัดในทุกเขตที่จะส่งผู้สมัครต้องหาสมาชิกในแต่ละเขตอย่างน้อย 100 คน และจัดประชุม Primary Vote ระดับเขตโดยมีผู้มาประชุมไม่น้อยกว่า 50 คน เมื่อผลคำตัดสินออกมาแบบผ่อนคลายพรรคใหม่และพรรคของลุงก็ลดขั้นตอนไปได้เยอะมาก แต่ที่ต้องการลุ้นมากเป็นพิเศษอยู่ที่ประเด็นที่ 2 คือร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่จุดๆแก้ไขสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบพึงมีหาร 500 มาสู่สูตรสัมพันธ์ทางตรงกับจำนวนสสบัญชีรายชื่อ 100 คน ศาลนัดพิจารณาในวันที่ 30 พฤศจิกายน อดีตกกต.สมชัยวิเคราะห์ว่าพรบเลือกตั้งสสมีความหมายต่อนักการเมืองมาก เพราะส่งผลต่อการได้เปรียบเสียเปรียบต่อพรรคการเมือง ถ้าผ่านศาลรัฐธรรมนูญพรรคใหญ่จะได้เปรียบสูงมากได้ทั้งสสเขตและได้สสบัญชีรายชื่ออีกเต็มๆโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายตรงข้ามฝ่ายรัฐบาลแนวคิดไม่ให้ผ่านก็อาจจะมีสูง และมีเหตุผลที่พอจะชี้แจงได้เพราะตัวรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขไม่ครบทุกมาตรายังมีคำว่าสสพึงมีและสสบัญชีรายชื่อที่พึงได้รับในมาตรา 93 และ 94 ซึ่งอาจยกเป็นข้ออ้างให้ไม่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญได้ ถ้ามองในเชิงเหตุผลทางการเมืองและกฎหมายคิดว่าโอกาสไม่ผ่านสูงสมชัยกล่าว ดังนั้นทางออกจะมีได้ 4 ทาง 1. เสนอกฎหมายเข้ามาใหม่โดยเร็วฝ่ายรัฐบาลอาจเตรียมพร้อมไว้แล้วในฐานะที่มีเครื่องไม้เครื่องมือทางการเมืองอยู่แล้วอาศัยเสียงข้างมากในรัฐสภาอาจจะเสนอพิจารณา 3 วาระรวดได้หรือไม่ 2. ถ้ามีเหตุยุบสภาการออกกฎหมายอาจจะทำไม่ได้คณะรัฐมนตรีอาจออกพระราชกำหนดเพื่อเป็นกรอบให้กกต.จัดการเลือกตั้ง 3. ให้กกต.ออกคำสั่งประกาศในการเลือกตั้งแต่คิดว่ากกต.คงไม่ทำวิธีนี้ และ 4. ยอมกลับไปแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับไปฉบับดั้งเดิม 2560 ก่อนการแก้ไขกฎหมายลูกทั้งหมด นักการเมืองนักเลือกตั้งยังต้องลุ้นระทึกคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญปลายเดือน 30 พฤศจิกายน เพราะถ้ากฎหมายเลือกตั้งขัดรัฐธรรมนูญ การเลือกตั้งก็ทอดยาวออกไป นี่เป็นเกมเตะถ่วงที่ซ่อนเงื่อน เพจไอลอตั้งข้อสังเกตเกมถ่วงเวลาของรัฐบาลในบทสรุปที่ว่าเลือกตั้งยังไม่ได้กฎหมายลูกยังไม่มาดึงเกมช้าให้ซับซ้อน นอกจากเกมซื้อเวลาเพื่ออยู่ต่อให้นานที่สุดแล้วการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ยังถูกถ่วงเวลาจากวุฒิสมาชิกเหมือนเทคนิคที่วางไว้อย่างดี 21 พฤศจิกายน 2565 ที่ประชุมสวได้ลงมติตั้งกมธ.ศึกษายติของสสที่เสนอให้ครม.ทำประชามติเพื่อเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยให้เหตุผลว่ายติที่สสเสนอมาไม่มีรายละเอียดเพียงพอการตั้งกมธ.เพื่อศึกษายติดังกล่าวจึงเป็นการถ่วงเวลาอีกครั้งของฝ่ายรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนอย่างแท้จริงนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสเขตบางแคพรรคก้าวไกลผู้เสนอยติดังกล่าวกล่าวว่าการที่สวตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาจะดำเนินไปด้วยความตรงไปตรงมาพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันตามที่ได้เสนอไว้อย่าได้ขอเวลากรอบการพิจารณาออกไปลากเกมเตะถ่วงตามที่หลายๆคนได้ตั้งข้อสังเกตไว้ในที่ประชุมกลเกมเหล่านี้ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีทั้งการอยู่ในอำนาจไปให้นานที่สุดจนถึงการเตะถ่วงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างเป็นระบบขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ